วันนี้มาดูลายหินอ่อนนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ยิ้มทำตัวเคาน์เตอร์มาค่ะ เวลาที่เริ่มใช้ลายหินอ่อนลายนี้เป็นลายแรกที่ยิ้มได้ลองทำนะคะ วันนี้กลับมาลองทำอีกครั้งยังรู้สึกว่ายังสวยงามเหมือนเดิม และยังอยู่ในเทรนด์เหมือนเดิมค่ะ ต้องบอกนะคะว่าคลินิกความงามเนี่ยระหว่างที่ยิ้มทำเคาน์เตอร์ให้ลูกค้ามาตั้งแต่ประมาณสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคลินิกเนี่ยต้องบอกว่าคลินิกความงามเป็นธุรกิจที่ยิ้มทำเคาน์เตอร์ส่งนะคะต้องเรียกว่าเกิน 50% เลย อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองคำนะคะของธุรกิจนี้ แต่ธุรกิจนี้จะดูดีโดดเด่นแล้วก็ดูน่าเชื่อถือที่สำคัญนะคะต้องหรูหราการตกแต่งนี่แหละค่ะคือส่วนสำคัญ หลายครั้งนะคะเวลาที่เราเป็นคลินิกความงามตรงที่เป็นส่วน reception บางครั้งอะค่ะมันไม่ได้มีหน้าที่ไว้ต้อนรับลูกค้าอย่างเดียว มีหน้าที่นะคะที่จะโปรโมทประชาสัมพันธ์ วางเอกสารวางนู่นนี่นั่นต่างๆ ระดับของบาร์บนนะคะ อันนี้เราทำอยู่ที่ระดับ 110 เซนหลายคนถามว่าเหมาะสมไหมยิ้มลองยืนจำลองให้ดูแล้วเวลายืนจำลองให้ดูแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าอ๋อโอเคพอดี แต่มากไปกว่านั้นค่ะลูกค้านะคะ สั่งความลึกของบาร์บนให้ลึกกว่ามาตรฐานโดยปกติยิ้มจะทำอยู่ที่ 30 เซน 30 เซนคือจะพอดีแนวกระดาษ A4 แบบนี้ แต่ว่าตัวนี้ค่ะลูกค้าสั่งให้มันลึก 40 บอกว่านอกจากที่จะวางเอกสารโบรชัวร์ต่างๆ ลูกค้าจะวางคอมพิวเตอร์ เพราะบางครั้งอะค่ะจะหันสวิตช์มาให้ลูกค้าได้เห็นโปรโมชั่นได้เห็นแบบ เขาเรียกว่าบางครั้งมันจะมีโปรไฟล์เนอะสมัยนี้เราจะมีโปรไฟล์บริษัทเป็นคลิปวิดีโอต่างๆ หรือว่าการแนะนำบริการต่างๆนะคะ ลูกค้าก็อยากจะหันจอคอมพิวเตอร์ให้กับลูกค้าดู เพราะฉะนั้นนะคะสามารถสั่งความลึกของบาร์บนเพิ่มเติมได้ ในกรณีที่คุณอยากได้ลึกกว่ามาตรฐานค่ะและลายหินอ่อนลายนี้นะคะยิ้มต้องบอกเลยว่าเป็นลายหินอ่อนที่ถ้าเกิดว่าคุณมองในคลิปเนี่ยคุณยังรู้สึกว่ามันทั้งสวยทั้งแบบเฮ้ยมีความเงานิดๆดูหรูหราของจริงนะคะ มันสวยงามกว่านั้นอีกพอยิ้มเนี่ยพยายามที่จะถ่ายคลิปวิดีโอพยายามที่จะถ่ายภาพนิ่งทำอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะรู้สึกไม่เหมือนเวลาเห็นได้ด้วยตาจริงๆลายนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะจำชื่อลายไว้เลยก็คือลาย Black Forest นะคะและลายนี้นะคะสั่งได้ที่ Mr. Counter และ doctormate ของเราค่ะ และนอกจากลายหินอ่อนสวยๆนะคะ ในการตกแต่งเคาน์เตอร์เราสามารถมีไฟ LED ได้ด้วย อย่างที่คุณผู้ชมกำลังมองเห็นนะคะเคาน์เตอร์ตัวนี้ใช้ไฟ LED สี warm ค่ะ เป็นสีที่ค่อนข้างออกไปในโทนเหลืองโทนสีทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากความสวยความโดดเด่นหลายๆ คนเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ย แต่นอกจากที่มันจะติดตั้งไปสวยๆแบบนี้ หลายคนถามยิ้มว่าถ้าเกิดว่าเวลาไปใช้งานเนี่ยใช้งานยากไหมจำเป็นต้องมีความรู้เรื่องไฟฟ้าไหมเดินไฟไหมเราทำให้คุณแบบสำเร็จรูปเลยล่ะค่ะ เวลาที่คุณได้ไปนะคะ แค่คุณนะคะนำปลั๊กเสียบเข้าไฟบ้านถึงเวลาเปิดปิดที่สวิตช์ที่เราติดตั้งไปที่เคาน์เตอร์ ไม่ว่าใครก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ยิ้มแถมให้นิดนึงนะคะว่าเวลาที่เราติดตั้งไฟ LED สวยๆที่เคาน์เตอร์เนี่ยลูกค้าต้องเตรียมอะไรบ้าง ก็เตรียมแค่เต้าเสียบไฟบ้านที่บ้านเท่านั้นเองค่ะพอยิ้มมันจะเดินไฟอย่างนี้ไปให้ที่ตัวเคาน์เตอร์เลย อันนี้นะคะพอถึงเวลาค่ะ ก็จะเป็นปลั๊กไฟเหมือนเราซื้อเขาเรียกว่าซื้อทีวี ซื้อตู้เย็น ซื้อพัดลมนะคะ มันก็จะมีปลั๊กแบบนี้ เวลาเราจะใช้งานก็แค่เสียบเข้าไฟบ้าน เวลาต้องการเปิดใช้งานก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ที่ตัวเคาน์เตอร์อย่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นค่ะ เวลาเราอยากเปิดไฟก็กดสวิตช์เวลาอยากปิดไฟก็กดสวิตช์ง่ายมากๆเลย ส่วนปลั๊กอันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเต้าเสียบของเราอยู่ไกลก็เหมือนเวลาที่เราใช้พัดลมใช้ทีวีที่บ้าน สามารถหาปลั๊กสามตานะคะ มาต่อระยะได้เลย เราเดินไฟไปให้สะดวกสะดวกแบบนี้ รับประกันว่าคุณใช้งานง่ายแน่นอนค่ะ สรุปจบสุดท้ายนะคะ เวลาที่เราอยากได้เคาน์เตอร์สวยๆ ไปวางที่หน้าคลินิกของเรา โดยเฉพาะคลินิกความงามนะคะ ความน่าเชื่อถือ ความหรูหรา ความสวยงาม และอย่าลืมในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบาร์บน หรือว่าลิ้นชักเก็บของด้านในนะคะ จะต้องสะดวกสบายให้พนักงานของเราเนี่ยนั่งทำงานได้สบายๆเลย แล้ววันนี้นะคะมันง่ายมากกว่านั้นค่ะ แค่คุณหมอทุกท่านนะคะ ทักเข้ามาใน doctormate หรือ Mr. Counter ก็ได้ ตัวยิ้มเองนะคะ มี Master Designer ช่วยคุณคิดค่ะว่าพื้นที่หน้าคลินิกของคุณไม่ว่าจะเป็นความยาวเท่าไหนไซส์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมาะกับเคาน์เตอร์รูปแบบไหน เหมาะกับการตกแต่งอย่างไรนะคะ ลองทักทายเข้ามา เรามีที่ปรึกษาให้คุณฟรีไม่ต้องเกรงใจ แล้วยังไงยิ้มจะรอแนะนำลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ